รองผู้บัญชาการตำรวจตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายตำรวจภูธรจังหวัดตราดครับเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 6 ตุลาคม ที่หน้ากองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดตราดโดยมีพลตำรวจตรีปรีชาเจริญสหายานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพร้อมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งคณะนายตำรวจข้าราชการตำรวจร่วมในการต้อนรับหลังจากนั้นจึงเดินทางมาที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองตราดและร่วมประชุมตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับข้าราชการตำรวจ โดยวาระการประชุมเริ่มด้วยการแนะนำตัวของนายตำรวจจากรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรต่างๆพร้อมการกล่าวบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจ จากพันตำรวจเอกประสานบุญเหมือนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด หลังจากนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการมอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติราชการปิดท้ายด้วยวาระอื่นๆโดยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดตราดโดยให้ทำการรื้อคดีเก่าขึ้นมาทำใหม่การป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมปัญหาการค้าประเวณีปัญหายาเสพติดและปัญหาที่เป็นภัยสังคมและความมั่นคง ส่วนปัญหาต่างๆในแต่ละสถานีตำรวจภูธรมีการนำเสนอข้อมูลแต่ละสถานีตำรวจภูธรอาทิ สถานีตำรวจภูธรบ่อไร่มีผลงานดีเด่นเรื่องการรื้อคดีเก่าขณะที่บ้านช้างทูลตำบลช้างทูลบ้านสลักตำบลท่าโสมและเขตอำเภอเมืองตราดต้องเฝ้าระวังด้านยาเสพติด การเดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในครั้งนี้เป็นการเดินทางมาตรวจเยี่ยม ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ตนเองรับผิดชอบดูแลในภาค 2 ตั้งแต่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสระแก้วฉะเชิงเทราโดยก่อนมาจังหวัดตราดมีการเดินทางไปมอบนโยบายที่จังหวัดสระแก้วมาก่อนครับ
การที่เราจัดตั้งศูนย์ เพื่อที่จะคอยช่วยเหลือพี่น้อง